สวัสดีครับพบกับทีมงานสอกิน
สวัสดีครับ
สิไปไสอะ
เกี้ยง
กับเชฟกุ๊กครับวันนี้พาทีมงาน on tour เราไปหาดแสงจันทร์ครับ เนี่ยมี
ฝากช่องน้องเลยนะครับ
โทรศัพท์ใหม่
ฝากช่องจานแจ็คครับสีทุนครับ
สีทุน สีทุน Channel
มายาวนรงค์ Channel เชฟกุ๊กอันนั้นแม่งคีราครับเต้นยัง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 
บนรวม
ใส่ไฟมันเติมอีก
ตอนนี้เราผ่านไฟแดงแล้วเราจะไปไหนกันครับ
เอออย่าไป
ไปหาดแสงจันทร์
เชฟ
ว่ามันต้องอิน
ระยองครับ
โอ้หาดแสงจันทร์ระยองนะครับผม
ใส่
ให้มาเติมดูเด่นมันหลายกว่า
ตอนนี้อยู่บนเส้นทางครับติดแยกไฟแดงหลัง
เราไม่ได้สนใจดอก
แหลมทองครับ
เยี่ยมยังเอาไง
มันไปเบิ่งจอแฟกก็มาดีนะ มันบ่ได้สนใจเลย มันก็ให้มาเติมเลยโทรหาอยู่
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I
ด้านหน้านี้นะครับ ครับโอ้วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
เสือสมุทรนางในตำนานเนี่ย เป็นนางในตำนาน
เขาจะถวายยังมาที่เมื่อก่อน ไม่หายเลย
มันบ่คุ้มของคือเก่านะตัวไปซ้ำ
ลิ้นมังกรไหม
ก็ ยังดีที่สุดแล้วนะ
เมื่อก่อนมันสิเป็น
เขาบอก มีตำนานบอกว่า
ยับยับเกิด ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
พระอภัยมณีเลิกผีเสื้อสมุทรเพราะหยังเพราะว่า พระอภัยมณีตีว่าผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์เป็นมารว่า
อ๋อ
แต่ที่ไหนได้ถ้าเว้าถึงนางเงือกก็เป็นสัตว์คือกันแต่ก็ยังบ่นั่นอยู่ คือสองมาตรฐานน่ะแล้วแต่เหตุผลที่ว่าเราสิเลือกเลิกกับไผจั่งซี้นะ ขึ้นอยู่กับเหตุผลของคนนั้น ตำนาน
Rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you.
I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just
มื้อนี้เชฟสิพามานอนโรงแรมนี่บ่มาแรงนี่นะ
คุยกันตอนนี้มันจะจับ
โอ้คือบ่นอนนอนนี่เนาะ แม่นบ่ นอนนี่บ่ครับ
นอนใส่ก็ได้ขอให้มีน้ำมีไฟ มีห้องน้ำดี
ป้า ขายอยู่นี่ประจำประจำเลยเหรอ
รีวิว
ร้านป้าเดือน
นี่นะครับ
ร้านป้าเดือน
ร้านตำกล้วยที่เด็ดเลย ของ TMY นะครับ ร้านป้าเดือนเนาะ ร้านป้าเดือนมีทุกอย่างเลย ลูกชิ้น ไม้จักบาทครับลูกชิ้น ไม้ละ 10 บาท
ไก่ย่าง เดี๋ยวตักให้ดูดีๆเลยนะครับ
ครับ ลุงแล้วก็เดี๋ยวจัดไก่ย่างให้ สู้กันไปเนาะลุงเนาะ
เดินเข้ามาแล้วไม่ต้องออก
<laughs> เนี่ยครับ ทำมาหากินไป ร้านป้าเดือนนะครับ นี่ตำกล้วยเนาะ ตำกล้วย ป้าอยู่ไส พักอยู่ไสครับ
พักอยู่บ้านค่าย
อยู่บ้านค่าย พื้นเพคนจังหวัดไหนป้า
จังหวัดชัยภูมิ
อ๋อ ชัยภูมิ ชัยภูมิอยู่ทางไหน อำเภอ
ไฟแดง
อ๋อ ครับ เคยไปใต้ภูเขียว
อ๋อ
ภูเขียวไปอีกเนาะ
เคยไปอยู่ภูเขียว
เนี่ยครับ อาชีพของป้าครับ คอยสนับสนุนกันไป คนชัยภูมิเด้อ ป้าแล้วเป็นคนชัยภูมิ มาหากินอยู่ระยอง
ตำกล้วยด้วยค่ะ ตำกล้วย
ตำกล้วยครับ
แซ่บ
ใครมาแสงจันทร์บ่ได้กินตำกล้วยนี่ก็คือมาบ่ฮอดละ
แม่น
เป็นกล้วย กล้วยหยังป้าเฮามาใส่มาตำ กล้วยตานี กล้วยตานี สับๆ ยำๆ ก่อน อ๋อ หั่นให้เป็นชิ้นน้อย การค้าขายเป็นไดป้าช่วงนี้
ฮะ
การค้าการขายเป็นไดช่วง
การค้าขายบอกว่า
หลังโควิดนี่ช่วง
โควิดบ่ค่อยดีหรอก แต่ก็ไปอยู่เรื่อยๆ อยู่
อ๋อ
พอได้อยู่ พอได้อยู่
ครับ กล้วยกำลังแล้ว เดี๋ยวป้าตำอยู่ อันนี้ก็ทีมงานถ่ากินตำกล้วยครับ โอ้
นี่บักเขือคืนบ่ปะ
เกิดขึ้นนะ
บักเขือคืนหรือบักเขือเปราะ
เกิดขึ้น
อ๋อ ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่ ตำกล้วยนี่เข้ากันปานหยัง ป่าแล้วก็สิมีทุกตำนะครับนะ นี่มะละกอ นี่ ตำกล้วยมีลูกชิ้นไก่ย่างนะครับ คนสู้ชีวิตนะครับผม
มาเด้อครับเด้อมาเสี่ยงโชคนะครับซื้อลอตเตอรี่ไหมค่าแจกลอตเตอรี่ถึงที่ครับ 414มันมีอะไรเอานั่นนะ16กับ416นี่โอ้มันลำเลยลำเลย ตัวใดน้ำมักตัวใดน้ำมัก
ตำกล้วยริมหาด
เด้อครับตำกล้วยริมหาดเด้อครับนี่ครับ โอ้แซ่บๆเลยครับผม มะกล้วยมะกล้วย เบิ้งอะไรเรื่องในมะเขือครับมะเขือขึ้นนี่คักแห้ง นี่ครับ เป็นแต่แซ่บขนาดว่าครับ
เมื่อกินมันก็กัด เออ
ซูมซูมซูม สุดยอดครับสุดยอดไปหามองกินได้มานี่ ไปเป็นน้อยเป็นน้อยย่างน้ำก้นกันไปได้บาทนี่ครับ หักแจ็คที่กินอยู่ใส่นะครับนี่ ไปเรื่อยไปเรื่อย โอ้แดดครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศร้านนะครับ ลุยลุยลุยวันนี้นำโดยเชฟกุ๊กครับ
ครับเชฟกุ๊กครับ
มา โอ้เดี๋ยวแซ่บนะครับ คำใหญ่ๆดูครับคำใหญ่ๆดู โอ้ย
ต้องไออยู่บ่
ไอ้ปะไอ้ปะ
แซ่บแซ่บ
เทสเทสเทส
ทางนี้ดิ โอ้ยย่ายังก่อนป้ายังก่อน
จำชื่อบ่ได้เนี่ย
ยายสายยายสายยายสายคนชัยภูมิครับ
ป้าเดือนป้าเดือน ป้าเดือน เราบอกอยู่หาดยังก่อน
หาดแสงจันทร์ครับชมรมคนฮักแสงจันทร์
แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเอา
ปลาแดกไหม
ปลาแดกเราถึงไหม
ตรงไหน
คำง่ายๆคำง่ายๆไอ้ใส่ฟองเด้อครับ คุณอ่ะโอ้ย เป็นได้ไงครับ
สุดยอด
โอ้จากภาษาเชฟกุ๊ก
ปาน จับ
คือนี่แหละครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง
เอาเรื่องผู้ใด
หาดแสงจันทร์
ถือกล้อง
แต่มันก็จะมีหาดแม่ลำพึงกับถัดไปอีกแต่มันอยู่บัดแรงโอ้ไม่บัดแรงบัดเนี้ยครับ
กินน้ำเด้อ นี่นะ เอาอยู่
ไปตั้งจันทร์
ปลาแดกเราคือนัวดี
ครับบ่ครับประเดี๋ยวครับวะ
ปลาแดกนัวขนาดครับ
โอ้ นี่ครับป้าเดือนครับป้าเดือน
เราขายประจำเนี่ย
ใครประจำเราบอกว่าเราประจำอยู่
เอาได้ยัง
มา
โอ้มามามา
ก่อนเด้อ
ผมหมดร้านป้าเดือนเห็นไหม
เออเราให้ยังไงโปรโมทอยู่
เนี่ยครับ before กับ after อันนี้ after หลังจากนั้นปลาแดกนะครับ เป็นตัวๆเลย แน่นอนเลยเข้มข้น ตัวกันดีเลย ส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศทะเล สีคราม
โอ้เห็นขยะ
นี่แหละครับ ทะเล
โอ้ย จะบอกกล้องไหม
อ่ะเจ้าทินมา เอาพอเจ้าทินพอดีครับมึงเนี่ย มาลง จัดการมัน
บ่ละ
จัดกับมันเลยมึง